สอนสร้างตัวตนหน่อยครับ key หลักจริงๆมันคืออะไรวินัยหรือการอ่านกลุ่มตลาดแล้วเราจะทำให้จิตใจเข้มแข็งต่อความเบื่อหน่ายยังไงดีครับ อันแรกก่อนนะสอนสร้างตัวตนน่ะ จำ key หลัก Content Marketing ทุกวันนี้คนเข้าใจหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Drama Marketing นะก็ปรากฏการณ์ที่เราเห็นอยู่ก็คือใช้ดราม่าในการสร้างตัวแล้วก็ขายของ นะ ตัวอย่างที่เราเห็นง่ายสุดก็คุณเจนนี่อันนั้นอันหนึ่งอันที่สองก็เป็นคุณกันจอมพลังก็คือโดนดราม่ามาโอเคกูทำอย่างนั้น ยังไม่ต้องสนใจเรื่องการเมืองนะเอาแค่การสร้างตัวตนและการหาเงินนะครูตี๋พูดแค่นี้ โอเคกูทำตรงนั้นน่ะไม่รุ่งมึงโจมตีตรงนั้น งั้นกูไม่ไปตรงนั้นก็ได้กูก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ทำตรงเนี้ยใช้ชื่อเสียงผลิตเงินไปเลย แล้วหลายคนใช้ตรงนี้เจ้าเล็กๆกว่าอินฟูเล็กๆกว่าก็ใช้วิธีนี้เช่นกัน นะครูตี๋ก็เล่นไปแล้วไงก็ช่วงที่ดราม่าลงกูขายชิบหายไปป่วงกูสร้างตัวขึ้นมาเบอร์หนึ่งของไทยได้ในเวทีนี้ก็เพราะตรงนี้เลย อ่ะ คนที่รับไม่ได้ ก็จะขึ้นมายืนตรงเราไม่ได้ ทีนี้ ขยี้เรื่อง content marketing เสร็จปุ๊บ วิธีที่ทำให้คนฟังเราได้มากที่สุด เราจะดังได้เพราะอะไร เพราะคนจำหน้าเราได้ถูกไหม เราเห็นคนอื่นดังเพราะอะไรที่เราเห็นคุณหน้าเพราะเราคุ้นหน้าเราจำหน้าเขาได้ แล้วจะทำยังไงให้เขาจำหน้าจำชื่อเราได้นะ เราอยู่ดีมาปุ๊บ ดูนะ สิ่งนี้ถูกมากเลยสิบเก้าบาททำอะไรได้บ้างวะเดี๋ยวครูตี๋จะไล่ให้แม่งน่าเบื่อเลยนะอันนี้สามารถวัดไอ้นู่นนี่ได้ข้อหนึ่งนี่ทำอย่างนี้ได้นี่ข้อสองนี่ข้อสาม เบื่อปะ เบื่อไก่เหี้ยอะไรเนี่ยกูปัดทิ้งฝึกดีไม่ดีบางคนแม่งปัดทิ้งแต่ตอนนี้ วิธีที่ทำให้คนดูเราคือ สอนสิ่งที่เราขายครูตี๋ยกตัวอย่างไม่ว่าเราจะขายอะไรก็แล้วแต่สอนว่าสิ่งนั้นใช้ยังไงเล่า story กับมันว่าอ่ะเดี๋ยวครูตี๋ยกตัวอย่างนะ ทำอู่ซ่อมรถ จะมาบอกว่าฉันซ่อมเท่านี้ลูกค้าเอาเข้ามา service เท่านี้ทำเท่านี้นะอันนี้คือการอะไรบอกขายว่ากูกำลัง service อยู่ มันน่าสนใจยังไง แต่เปลี่ยนใหม่เป็นว่า ลูกค้าเอารถรุ่นนี้เข้ามาซ่อมด้วยอาการแบบนี้วิธีแก้คือทำแบบนี้ แก้แบบนี้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนสามนาทีในคลิปเนี่ยจบแล้วเราตัดให้มัน ให้มันสั้นและเข้าใจง่ายนะ สอนให้ลูกค้าโดยที่ลูกค้าสามารถทำเองได้โดยไม่ต้องมาหาเรา ลูกค้าดูเรานานไหม ลูกค้าดูเรานาน คนที่ดูดูเรานานข้อสองเมื่อดูเรานาน engagement ดีขอบคุณเยอะหรือพิมพ์คำถามมาเพิ่มเติม จะทำให้เราสามารถที่จะ ถูก เอ ไอ ดันคลิปออกไปให้ไวรัลได้ ข้อสองคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติม นี่ครูตี๋กำลังทำอะไรอยู่นะ เมื่อมีคอมเมนต์คำถามเข้ามาเพิ่มเติม ก็ตอบเป็นคลิปใหม่ จากประสบนี่จากความต้องการของตลาดจริงๆว่าคนที่ถามคือสิ่งของคือคำถามของคนที่อยากรู้จริงๆไม่ใช่กูอุปโลกเองนึกออกไหม เมื่อเป็นอย่างนั้นทำอีกคลิปหนึ่งคำถามก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นมันตอบไม่หมดหรอกคำถามในโลกเนี่ย ตอบเสร็จทำอะไร ถ้าเป็นอู่ซ่อมรถอย่างเมื่อกี้เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาเอ้ยอู่พี่อยู่ไหนอ๋อ ก็บอกไปอ่า add ไลน์ add อะไรประมาณเท่านี้แล้วก็คุยกันหลังบ้าน จบ ปิดแล้วคนที่ใช้รถรุ่นนี้เข้าใจยัง แค่นี้เองอ่ะและการเพิ่ม story นี่เพิ่มอีกอันนะเพิ่ม story เมื่อก่อนอะ เวลาคุณพ่อใช้รถนะไปซ่อมอะ ซ่อมแล้วแม่งไม่มั่นใจเลยว่ะเดี๋ยวกูไปพังกลางทาง ผมเนี่ยเป็นรุ่นลูก จึงเปิดอู่ซ่อมรถเอง แล้วซ่อมอย่างจงใจคนที่อายุเยอะมาซ่อมเนี่ยก็กลัวเขาไปพังกลางทางผมก็จะดูดีที่สุดว่าอันเนี้ยเปลี่ยนเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่ แล้วอันไหนที่มันไม่จำเป็นต้องใช้อะไหล่ใหม่ก็ใช้อะไหล่ที่เป็นเชียงกงหรือมือสองอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะอ่า ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะสักสองปีเปลี่ยนแทนที่จะเป็นเจ็ดปีแต่ราคามันเท่านี้สามารถซ่อมใช้จนกว่าที่เราจะขายรถในห้วงเวลาสองปีนี้ เห็นการทำคอนเทนต์และการทำมันดูเชื่อมโยงกับคนที่ใช้รถมือสองและต้องการจะซ่อมรถปะมันดูมีเอมพัตตีมันดูเชื่อมโยงมันดูผูกพันกันไหม ทันที เข้าใจสิ่งที่ครูตี๋พูดใช่ไหมข้อแรก content marketing ข้อสองสอนเพื่อได้คอนอ่าคอมเมนต์เข้ามาและตามมาด้วยว่าใส่ story เชื่อมโยง เข้าใจตรงนี้ใช่ปะและทั้งหมดที่ครูตี๋ใส่เข้าไปในหน้าช่องเราเสพไปสักพักก็จะรู้ นะ โอเคแล้วเรื่องอ่าเราจะทำให้จิตแข็งไปต่อเบื่อหน่ายยังไงสู้ความเบื่อหน่ายใช่ปะ ครูตี๋ทุกวันนี้นะ ขึ้นมาอัดคลิปนี้นะกูยังต้องสู้กับมันอยู่เลยเพราะอะไรปะพอทำไปสักพักหนึ่งเราจะเกิดความ เรียกว่าเหมือนจะหมดไฟสักอย่าง เดี๋ยวครูตี๋สวมบทบาทให้สมมติเนี่ยนอนอยู่ปุ๊บ พอลุกขึ้นมาปุ๊บ เออวันนี้เซ็งๆเฉยๆหมดไฟว่ะ เฮ้ย ลูกศิษย์กูรอคำตอบอยู่เนี่ยบางคนเปลี่ยนชีวิตเขาได้เขากำลังร้องไห้หรือเขาอาจจะยังแบบแม่งรู้สึกจะทำต้องทำร้ายตัวเองอ่ะกูต้องตอบคำถามเขา เขายังหาเงินไม่ได้เขากำลังต้องการเนี่ยเหมือนคลิปเนี้ยต้องการอะไรมากูต้องลุกขึ้นมาตอบเขา กูต้องเปลี่ยนประเทศไทยอะไรบางอย่างกูต้องช่วยอะไรบางอย่างไม่งั้นกูเองก็ไม่มีค่าในประเทศนี้เช่นกันกูเกิดมาแล้วก็แดกนอนนอนหายใจแล้วก็ตายไปเหรอไม่ใช่กูต้องช่วยอะไรบางอย่างให้มนุษยชาติแม่งพัฒนาขึ้นอีกหน่อยนึง ถ้าสอนเรื่องจับคู่แม่งก็ต้อง ได้ยีนที่ดีขึ้นถ้าสอนเรื่องการทำธุรกิจแม่งต้องรวยขึ้นชีวิตต้องดีขึ้นลูกน้องแม่งก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกูสอนสิ่งนั้นและทุกอย่างมันโอเคเอง โอเค เนี่ยแรกทีนี้กูมีไฟจะทำแหละ และในบางวัน พอกูลุกขึ้นมาปุ๊บ ไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ยลูกผู้ชายเว้ยลุกขึ้นมาแล้วก็ทำแม่มันต่อไปทำสิ่งที่ต้องทำ ทำสิ่งที่ถ้าในสเกลครูตี๋นะ ทำสิ่งที่คนอื่นไม่ทำคือ อินฟูคนอื่นครูโค้ชคนอื่น มันมีเงินแล้วมันสบายแล้วชื่อเสียงมันมีแล้วมันมีขี้เกียจมันมีหยุดบ้างแต่กูทำกูไม่หยุดกูลุยอย่างเดียว ทุกวันห้าปีเจ็ดปีสิบปีกูจะแซงมันสักวันหนึ่งและนี่คือเหตุผลที่ครูตี๋ขึ้นมาเบอร์หนึ่งได้เพราะคิดอย่างนี้แม่งตั้งแต่ day one ตั้งแต่วันแรกกูไม่เคย เมื่อไหร่ที่ขี้เกียจลุกขึ้นมาปุ๊บ เฮียทำสิ่งที่ต้องทำต่อไปไว้ไอ้ตี๋ แล้วก็ไปอาบน้ำเลย อาบน้ำเลยแล้วแม่งก็แต่งตัว ลุยตั้งกล้องตั้งเนี่ยพอตั้งเสร็จปุ๊บกูถ่ายปุ๊บกูตอบเลยเก็ตตรงนี้ปะเนี่ยคือการสู้กับความเบื่อหน่ายทั้งหมดเนี้ยเราฟังซ้ำๆเราสามารถจะเริ่มต้นได้ทันที ไม่ว่าเก่งอะไรอยากขายอะไรหรือมีความสามารถอะไรทำคลิปออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวคนจะส่งคำถามเข้ามาเพิ่มเองในวงการของเราวงการบิ๊กไบค์วงการรถมือสองวงการผู้รับเหมา วงการเสริมสวย วงการทำเล็บ วงการ ออกกำลังกายขายเวย์ขายอุปกรณ์ออกกำลังกายวงการขาย ความรู้วงการขายคอร์สทำอะไรบางอย่างออกไปแล้วเดี๋ยวมีคนในเมืองครูตี๋เริ่มต้นจากช่องนี้กูก็สอนจีบสาวสอนวิธีดูผู้หญิงธรรมดาสักพักหนึ่งครูตี๋ต้องทำคอร์สแล้วแหละ เอ้าทั้งต้องคอร์สเหรอกูเปิดคอร์สเลย <laughs> มีแค่นั้นนะคอร์สแรกก็คือแมนซัมอ่ะขายในปัจจุบัน get นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องต้องการไปต่อก็ไปลุยต่อในคอร์สครูตี๋สอนทำ TikTok อันนั้นคือเบื้องต้นตอนนี้ครูตี๋มีทั้งหมดสามคอร์ส คอร์สสอนทำ TikTok คอร์สสอนทำคอร์ส แล้วก็คอร์สสอนทำสินค้าและแบรนด์สร้างตัวตนเพื่อขายของราคาสูง ไปเริ่มต้นที่คอร์สแรกก่อนครูตี๋สอนทำ TikTok ราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สครูตี๋สอนทำ TikTok โอนชำระ แปดพันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันที สิ่งที่ครูตี๋ทำทั้งช่องตอนนี้ สอนอยู่ในคอร์สนั้น เป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างทุกกลเม็ด ทำตามได้เลยแล้วเดี๋ยวเกิดเองขอให้มีวินัย แล้วมี passion กับมัน แล้ว passion ก็ไม่มีอะไรมากลูกผู้ชายเหี้ยลุกขึ้นมาแล้วก็ทำแม่มต่อไปตั้งแต่ day one ยันวันนี้วันไหนขี้เกียจคิดอย่างนั้น นะวันไหนที่รู้สึกหมดไฟเชี่ยมีคนรอคำตอบของกูอยู่อ่ะเหมือนถ้าครูตี๋ทำเกี่ยวกับเรื่องบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆเฮ้ยเขามีคำตอบเขามีคำถามถามอยู่ว่าร้อนไหมมีคำถามแบบนี้อยู่กูต้องลุกขึ้นมาตอบเพื่อให้คนของฉันเข้าใจฉันมากขึ้นคนมีปัญหาความรักในช่องนี้กูก็ตอบแม่มในช่องเนี้ย ลุยในคอร์สครูตี๋สอนทำ TikTok แล้วพอเราเกิดเดือนละแสนนะอยู่แค่เอื้อมจิ๊บจิ๊บ get นะพอดังแล้วชีวิตแม่งง่ายกูจะบอกให้ลุย